เปิดม่านตำนานมหาอุดหยุดกระสุน 13 สุดยอดพระเครื่องและเครื่องรางที่รอดคมปืนจากการลองของครั้งประวัติศาสตร์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนี่คือรายการเรื่องเล่าตำนานขลังครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสู่เรื่องราวที่สะท้อนถึงแก่นของศรัทธาและความเชื่อในพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์ของไทยนั่นก็คือการลองของที่ถูกบันทึกไว้เป็นตำนานลองจินตนาการถึงห้องทดสอบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดวัตถุมงคลนับร้อยรายการถูกวางเรียงรายเพื่อรอการพิสูจน์คมกระสุนปืนจริงผู้คนก็เฝ้ามองด้วยใจระทึกผลลัพธ์ที่ได้คือปาฏิหาริย์ที่สั่นสะเทือนวงการ มีเพียง 13 รายการเท่านั้นที่แสดงอานุภาพสูงสุดมหาอุดหยุดกระสุนไม่ว่าจะเป็นการยิงแล้วปืนแตกยิงแล้วลูกปืนด้านหรือยิงไม่เข้าเลยมาฟังเรื่องราวที่มาและปาฏิหาริย์ของ 13 สุดยอดวัตถุมงคลเหล่านี้กันครับ 1. พระกรุเมืองสันชัยนาทเป็นพระกรุเนื้อชินหรือดินเผาที่แตกกรุออกมาจากวัดและเจดีย์เก่าแก่ในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านและสมรภูมิสำคัญในอดีตอายุเก่าแก่ราวสมัยสุโขทัยถึงอยุธยามีชื่อเสียงโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยนักรบโบราณ ปาฏิหาริย์ในการลองของในวินาทีที่ปืนถูกเหนี่ยวไกใส่กรุเมืองสันเล่ากันว่าเสียงปืนกลับแผ่วเบาผิดปกติหรือยิงไม่ออกทันทีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างขนลุกซู่เพราะอำนาจแห่งพระกรุนี้ได้แปรเปลี่ยนทุกอนูของวัตถุให้เป็นเกราะเพชรคงกระพันหยุดยั้งอานุภาพของกระสุนไว้ได้อย่างสมบูรณ์ 2. พระปกโพกรุราชบูรณะอยุธยาพิมพ์นิยมพิมพ์เล็กเนื้อชิน แต่กรุออกมาจากพระปรางวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2499 สร้างขึ้นในยุคต้นกรุงศรีอยุธยาโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาเป็นพระเนื้อชินที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งกรุราชบูรณะมีพิมพ์ทรงที่งดงามและเข้มขลัง ปาฏิหาริย์ที่เล่าสืบต่อกันมาพระปรกโพองค์เล็กนี้แสดงอานุภาพใหญ่เกินตัวเมื่อเล็งยิงเข้าใส่เชื่อกันว่ากระสุนเกิดอาการสับสนพุ่งออกไปนอกเป้าหรือไม่สามารถจุดชนวนดินปืนได้เป็นการแสดงปาฏิหาริย์ของพุทธคุณด้านมหาอุดชั้นสูงที่แผ่บารมีแห่งการตรัสรู้มาคุ้มครองอย่างแท้จริง 3. พระเจ้าสิบชาติตัดเดี่ยวพิมพ์สมาธิกรุอยุธยาปี 2515 เป็นพระที่สร้างขึ้นในยุคหลังแต่บรรจุลงในกรุหรือพิธีใหญ่ของวัดในเขตอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2515 โดยมีการอัญเชิญบารมีของพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติทั้ง10มาประดิษฐานในองค์พระทำให้มีพลังพุทธานุภาพรวมจากหลายภพภูมิ ปาฏิหาริย์ที่เล่าต่อกันมาขณะทำการยิงทดสอบพยานหลายคนเล่าว่าเห็นเปลวไฟออกจากปากกระบอกปืนดูเหมือนจะมอดดับลงก่อนที่จะถึงองค์พระ อานุภาพแห่งการบำเพ็ญบารมีอันยาวนานได้แปรสภาพเป็นรัศมีคุ้มครองทำให้ลูกปืนที่พุ่งออกมาด้วยความเร็วต้องสูญเสียพลังงานและตกกระทบพื้นไปอย่างง่ายดาย 4. พระหูยานชินเงินราชบุรีเป็นพระที่ถูกขุดพบในเขตจังหวัดราชบุรีอายุเก่าแก่ย้อนไปถึงสมัยลพบุรีหรือขอมซึ่งเป็นยุคที่ศิลปะและพิธีกรรมทางพุทธศาสนามีความเข้มข้นพระเนื้อชินเงินโบราณนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และเชื่อถือในด้านคงกระพันชาตรีอย่างยิ่ง ปาฏิหาริย์ที่เล่าสืบต่อกันมาเมื่อกระสุนปืนยิงตรงเข้าหาองค์พระหูยานเล่ากันว่ามีเสียงปั้งแต่กระสุนกลับกระดอนออกไปราวกับถูกยิงใส่แผ่นเหล็กกล้า แสดงให้เห็นถึงพุทธานุภาพด้านคงกระพันที่ทำให้ร่างกายของผู้บูชาและวัตถุมงคลนั้นเหนียวดุจหนังราชสีห์หยุดคมกระสุนได้อย่างน่าเกรงขาม 5. พระบูชารัตนโกสินทร์ทรงเครื่อง เป็นพระพุทธรูปปางสำคัญที่สร้างขึ้นในยุครัตนโกสินทร์มักผ่านพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ของแผ่นดินและมีการประดับเครื่องทรงอันวิจิตรงดงามแสดงถึงฐานานุรูปและความสำคัญขององค์พระประธาน ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมาแม้จะเป็นพระบูชาแต่มวลสารที่ใช้หล่อและการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้องค์พระแผ่มหาอำนาจคุ้มครองเมื่อปืนลั่นใส่ผู้ยิงรู้สึกเหมือนมีแรงผลักจากองค์พระทำให้เป้าหมายคลาดเคลื่อนและปืนติดขัดอย่างไม่มีสาเหตุ 6. เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตร 2485 อยุธยา สร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2485 ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยเผชิญกับสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจเครื่องป้องกันภัยให้กับทหารและประชาชนเชื่อว่ามีการปลุกเสกอย่างเข้มขลังโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมานี่คือหนึ่งในเหรียญที่แสดงปาฏิหาริย์มหาอุดชัดเจนที่สุดทันทีที่ผู้ทำการทดสอบพยายามยิงใส่เหรียญปรากฏว่าปืนเกิดอาการลูกด้านหรือยิงไม่ออกติดต่อกันหลายนัดเป็นการยืนยันว่าเหรียญยุคสงครามนี้มีพุทธคุณคุ้มครองภัยจากอาวุธได้อย่างยอดเยี่ยม 7. เหรียญหลวงปู่ทวด 2505 จัดสร้างโดยพระอาจารย์ทิมวัดฉางให้ในปีพ.ศ. 2505 เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมและเป็นที่แสวงหาอย่างยิ่ง เชื่อกันว่ามีการอัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดมาประสิทธิ์ประสาทพุทธคุณอย่างเต็มเปี่ยม ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมาผู้ใดมีหลวงปู่ทวดติดตัวผู้นั้นจะไม่ตายโหงคำกล่าวนี้ได้รับการพิสูจน์อีกครั้งเมื่อมีการยิง เหรียญหลวงปู่ทวดได้แผ่อำนาจแคล้วคลาดและคงกระพันจนทำให้ลูกปืนไม่สามารถทำอันตรายได้ บางครั้งทำให้กระสุนปืนหลอมละลายหรือบิดเบี้ยวไปจากเดิมก่อนจะถึงเป้าหมาย 8. พระวัดพลับพิมพ์ตุ๊กตา สร้างโดยสมเด็จพระสังฆราชสุขญาณสังวรหรือสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อนแห่งวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามด้วยผงพุทธคุณที่ท่านลบและรวบรวมไว้มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยมสูงแต่ก็มีอานุภาพคงกระพันซ่อนอยู่ ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมาแม้จะเป็นพระที่มีพิมพ์ทรงน่ารักดุจตุ๊กตาแต่กลับแสดงอานุภาพมหาอุดที่มีความแข็งแกร่งเมื่อมีการยิงใส่ปรากฏว่าองค์พระไม่มีรอยแม้แต่น้อย ในขณะที่บางครั้งปืนที่ใช้ยิงกลับเกิดอาการติดขัดอย่างรุนแรงหรือแตกแสดงให้เห็นถึงพลังอานุภาพแห่งผงพุทธคุณชั้นสูงที่ประสานกันอย่างลงตัว 9. เหรียญหลวงพ่อคำชาตสุโขวัดสุวรรณรัตนารามหลังเป็นรูปสิงห์ หลวงพ่อคำเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สร้างเครื่องรางรูปสิงห์อย่างโด่งดัง เหรียญรุ่นนี้จึงถูกประทับด้วยรูปสิงห์อันเป็นสัญลักษณ์ของมหาอำนาจและบารมี เชื่อว่าหลวงพ่อคำได้ปลุกเสกด้วยวิชาสายมหาอำนาจและคงกระพัน ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมาพุทธคุณของเหรียญนี้ได้ผสานอำนาจแห่งพุทธคุณเข้ากับพลังของสิงห์อย่างสมบูรณ์เมื่อยิงใส่เหรียญกระสุนปืนถูกสะท้อนกลับหรือแรงประทะของลูกปืนถูกดูดกลืนหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือการแสดงอานุภาพของเหรียญที่ปกป้องผู้บูชาด้วยบารมีและอำนาจแห่งเจ้าป่า 10. เหรียญพระครูนิสัยจริยคุณหรือหลวงพ่อโอดวัดจันเสนรุ่นตึกนิสิตสามัคคีปี 2508 สร้างขึ้นเพื่อสมทบทุนสร้างตึกนิสิตสามัคคีที่วัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อโอดเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาสูงและส่งวิทยาคมแก่กล้าวัตถุมงคลของท่านจึงมีประสบการณ์โดดเด่นรอบด้าน ปาฏิหาริย์เล่ากันมา แม้จะเป็นเหรียญที่สร้างเพื่อการกุศล แต่พลังจิตของหลวงพ่อโอดได้ประจุไว้เต็มเปี่ยม เมื่อทำการพิสูจน์ กระสุนพับพลาดเป้าไปอย่างน่าฉงน ทั้งที่ยิงในระยะประชิด เป็นการแสดงอำนาจแห่งแคล้วคลาด ที่สามารถเบี่ยงวิถีกระสุนร้ายได้อย่างเหนือธรรมชาติ 11 เหรียญหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพง อำเภออินบุรี สิงห์บุรี รุ่นแรกปี 2514 หลวงพ่อโต๊ะเป็นพระเกจิอาจารย์ได้รับการยอมรับในเรื่องมหาอุดหยุดปืนเป็นอย่างสูง เหรียญรุ่นปี 2514 จึงเป็นเหรียญที่แสวงหาของลูกศิษย์และนักสะสม เพราะเชื่อมั่นในพุทธคุณของท่านยังไม่มีข้อกังขา ปาฏิหาริย์ที่เล่ากันมา เหรียญนี้ยืนยันฉายาของหลวงพ่อโต๊ะอย่างสมศักดิ์ศรี เมื่อทำการยิงปรากฏว่าลูกปืนไม่สามารถกระทบผิวเหรียญได้ ราวกับมีกำแพงแก้วมาขวางไว้ นี่คืออานุภาพแห่งเหรียญมหาอุดและคงกระพันที่ทำให้เหรียญนี้รอดจากการทดสอบมาได้อย่างเด็ดขาด 12 เหรียญหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่ ระยอง รุ่นผูกพัทธสีมา 2517 สร้างขึ้นในโอกาสผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่ปี 2517 เป็นหนึ่งในเหรียญหลักที่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระเกจิผู้โด่งดังด้านพรายกุมารและเมตตา ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างยาวนาน พุทธคุณจึงครอบคลุมทุกด้าน ปาฏิหาริย์เล่ากันว่า แม้หลวงปู่ทิมจะโดดเด่นด้านเมตตา แต่เมื่อถึงคราวต้องแสดงฤทธิ์เหรียญนี้ก็แสดงปาฏิหาริย์มหาอุดได้อย่างไม่แพ้ใคร เล่ากันว่ายิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้า หรือกระสุนแตกตัวก่อนที่จะถึงเหรียญ แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่บริสุทธิ์ของหลวงปู่ที่สามารถคุ้มครองศิษย์ให้พ้นจากภัยอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ 13 ชานหมากหลวงปู่ศรีวัดถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี ปี 2513 หลวงปู่ศรีเป็นพระอริยสงฆ์4แผ่นดินที่มีอายุยืนยาว 128 ปี ชานหมากของท่านเป็นสิ่งที่เหลือจากของฉัน และท่านได้อธิษฐานจิตให้มีอานุภาพครอบจักรวาล เป็นเครื่องรางเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ปิดท้ายด้วยปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่งที่สุด ชานหมากที่ดูเหมือนเป็นก้อนวัตถุธรรมดา เมื่อถูกยิงด้วยกระสุนจริง ปรากฏว่ากระสุนไม่สามารถทำอันตรายชานหมากได้เลย ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังจิตและเมตตาบารมีของหลวงปู่ศรีที่แผ่คลุมไปถึงวัตถุที่ท่านบริโภคได้อย่างเหลือเชื่อ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของ 13 สุดยอดวัตถุมงคลที่รอดคมปืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน แต่เป็นบทพิสูจน์อันหนักแน่นว่าพลังแห่งศรัทธาและพุทธคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของอาวุธใดๆในโลก พระเครื่องและเครื่องรางเหล่านี้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์และพิธีกรรมที่บริสุทธิ์ เป็นดั่งสมบัติของแผ่นดินที่มอบความอุ่นใจและปกป้องคุ้มครองผู้ที่ยึดมั่นในความดี นี่คือเรื่องราวของพระเครื่องและเครื่องราง 13 มหาอุดหยุดลูกปืน